เป้ย ปานวาดไลฟ์สดเคลียร์ปมเลิกป๊อปนิธิสามีพร้อมฟาดประโยคเด็ดดีใจที่หลุดพ้น ก่อนหน้านี้ชาวเน็ตจับตาหนักมากสำหรับเรื่องราวของสามีภรรยานางร้ายชื่อดัง ที่มีข่าว unfollow ไอ จี สามีคล้ายเกิดปัญหาในครอบครัว ซึ่งหลายคนก็เดาเป็นครอบครัวของเป้ย ปานวาดและสามี ต่อมาก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงปัญหาครอบครัวกับสามีป๊อปนิธิจนแฟนๆต้องขอส่งกำลังใจให้กันอย่างรัวๆ และล่าสุดนั้นสาวเป้ยได้ออกมาไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับและได้ตอบคำถาม และก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ขอบคุณมากๆค่ะ ดีใจที่หลุดพ้นขอบคุณค่ะ เป้ยก็ดีใจมากไม่ได้เสียใจอะไรเลยทุกวันนี้นะคะ ค่ะก็เป็นการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งของเป้ย ปานวาดนะคะ แต่ในครั้งนี้มาเปิดใจบอกว่าดีใจที่หลุดพ้นและไม่ได้เสียใจค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับเป้ย ปานวาดนักแสดงสาวที่มากด้วยความสามารถนะคะสำหรับมรสุมชีวิตของเธอในครั้งนี้ เชื่อว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับผู้ที่ชื่นชอบและรักในตัวเธอ ต่างก็เป็นห่วงและส่งกำลังใจให้กับเธอกันอย่างล้นหลามเช่นเดียวกันนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้เธอนั้นที่จะผ่านพ้นปัญหาและมรสุมนี้ไปได้ค่ะ